สำหรับใครนะคะที่ต้องการไปทำงานเกาหลีแบบที่ไม่ต้องหนีตมฟังดีๆนะ หลายคนได้ข้อมูลมาผิดๆหลายคนเข้าใจผิดนะคะว่าเขาเนี่ยต้องการเข้าเกาหลีแบบถูกต้องเลย แล้วก็ไปทำงานได้แบบมีเอกสาร แล้วแบบที่ไม่หนีตมหนูต้องทำแบบไหนคะ โดยที่หนูไม่ต้องสอบไปกับ EPS มีคนเข้าใจเรื่องแบบนี้ผิดนะคะ ใครที่บอกคุณว่านะคะ ไปเกาหลีแบบถูกต้องแบบมีเอกสารไปนะคะ และสามารถทำงานได้แบบไม่หนีตมอันนี้มาดามยืนยันและ confirm ว่ามันมีจริง แต่คำว่ามีจริงนะคะ ถ้าไปในกรณีแบบนี้ คุณนะคะ จะต้องสอบนะคะ จะต้องสอบไปกับระบบ EPS E9 EPS Thailand นะคะ ใครไม่รู้ว่าเพจการสอบของเกาหลีเป็นแบบไหนเข้า Google ค่ะ เข้า Google กับลูก เข้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า EPS Thailand นะคะ มีแค่ที่เดียวนะคะสำหรับใครที่ต้องการไปเกาหลีแบบถูกต้องตามกฎหมายของเกาหลี แบบที่ไม่ต้องหนีตมมาดามพูดถึงในกรณีที่ไม่ต้องหนีตมนะคะ อันนี้นะคะคือเพจ EPS Thailand คนติดตามอยู่ที่ 380,000นะคะ คุณนะคะจะต้องสอบมาในระบบ E9 นะคะ ในระบบ E9 ถ้าแบบนี้สามารถทำงานรับค่าแรงค่าจ้างได้ แต่กระบวนการขั้นตอนนั้นแน่นอนค่ะ มันไม่ได้ง่ายนะคะ มันยุ่งยากและก็ต้องสอบแข่งขันทั้งด้านภาษาต้องไปเรียนนะคะ สอบขึ้นบัญชีแล้ว 2 ปีนะคะ ยังไม่มีการเรียกตัวต่างๆ เหมือนที่หลายๆ คนเข้าใจกันนะคะ ดังนั้นทุกคนต้องรู้ก่อนนะคะว่าการที่จะไปทำงานเกาหลีได้แบบถูกต้องตามกฎหมายและไม่ต้องหนีตมคุณจะต้องสอบไปเท่านั้น ฟังนะ คุณจะต้องสอบไปเท่านั้น ต้องไปกับระบบ EPS ประเทศไทยนะคะ ของประเทศไทยของไทยแลนด์ออกโดยกรมนะคะ กรมแรงงานที่เขาโคกันนะคะระหว่างประเทศไทยกับประเทศเกาหลี ต้องสอบไปเท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่สอบถามเข้ามาว่าหนูอยากไปแบบ 90 วัน แล้วหนูมีเอกสารเข้าแบบถูกต้องเลยมาดาม หนูจะต้องไปแบบไหนสิ่งที่น้องเขาถามมาเนี่ย มาดามเข้าใจ และรู้ว่าน้องเขากำลังจะพูดถึงนะคะ ในเรื่องของ การไปแบบ KETA KETA เนี่ยไปแบบถูกต้องนะคะ คุณไม่ได้ไปการไปของคุณเนี่ยเขาเรียกว่าไปแบบถูกต้อง เพราะคุณต้องลงทะเบียนผ่าน คุณต้องตอบคำถามตมได้ แต่คำถามนะคะของตมนะคะ อันนี้ว่าคุณจะผ่าน เขาเรียกว่าผ่านตม.หรือไม่นะคะ ETA เนี่ยคือไปแล้วก็ไปลุ้นเอาที่หน้าด่านของตม.ว่าคุณจะผ่านหรือไม่ เมื่อคุณผ่านเข้าไปปุ๊บนะคะ คุณสามารถอยู่เกาหลีได้แบบถูกต้องตามกฎหมายของเกาหลีเลยนะคะ อยู่ได้แบบถูกต้องตามกฎหมายของเกาหลีอยู่ได้ไม่เกิน 90 วัน ฟังดีๆนะ แต่มันจะผิดกฎหมายทันที เมื่อคุณนะคะทำงานรับค่าแรงค่าจ้าง อันนี้ผิดกฎหมายของเกาหลีนะคะ KETA ระบุอย่างชัดเจนนะคะว่าการไปเกาหลีด้วย KETA ห้ามรับค่าแรงค่าจ้างแต่อย่างใด ถ้าเงื่อนไขของคุณเข้าไปเพื่อที่จะอยากทำงานของเกาหลี แล้วไม่อยากหนีตม.นะคะ KETA ไม่ได้ตอบโจทย์นะคะ KETA อนุญาตให้คุณเข้าไปแบบถูกต้องตามกฎหมายของเกาหลี อยู่ได้ไม่เกิน 90 วัน แต่เงื่อนไขคือห้ามทำงานนะคะ ห้ามทำงาน ถ้าเมื่อไหร่ที่ตม.ไปเจอคุณที่หน้างาน ไปเจอคุณที่ สวน งานสวน งานฟาร์ม งานร้านอาหาร งานร้านนวด งานโรงงานต่างๆ แล้วสืบได้ว่าคุณเป็นบุคคลที่ทำงานรับค่าแรงค่าจ้างของเขา อันนี้ตม.มีสิทธิ์จับคุณได้ แม้คุณไปยังไม่เกิน 90 วัน ดังนั้นทุกคนให้เข้าใจตรงกันก่อนว่า KETA มันคือการอนุญาตให้เข้าไปท่องเที่ยว ให้เข้าไปเยี่ยมแฟน ให้เข้าไปศัลยกรรม ให้เข้าไปติดต่อ แต่ห้ามทำงานรับค่าแรงค่าจ้าง เงื่อนไขของเขาคือมีอันนี้นะคะ วงเล็บไฮไลท์เลยคือ ห้ามรับค่าแรงค่าจ้าง สิ่งที่จะเอามาสื่อทุกคนคือ ถ้าเกิดว่าใครโชคดี ใครดวงดีนะคะ ก็ได้อยู่รอดปลอดภัยแล้วก็บางคนก็จะกลับออกมาภายใน 90 วันเพราะไม่เกิน แต่บางคนก็จะอยู่ต่อ อันนั้นก็คือแล้วแต่เราเลย แล้วแต่เราแต่ขอให้ทุกคนรู้ไว้ว่าเงื่อนไขคือมันผิดในเงื่อนไขของเขานะคะ